กรณีของน้องแชมป์เด็กห้าขวบครับคุณผู้ชมคุณนัทที่ถูกน้ำร้อนลวกลวกตามร่างกายแล้วก็จุดที่เป็นอวัยวะสำคัญด้วยแม้ว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบถามนะครับคุณแม่แท้ๆของน้องแชมป์ก็บอกว่าน้องทำน้ำร้อนลวกตัวเองนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่บอกก่อนหน้านี้ว่าเป็นเพราะพ่อเลี้ยง
ครับ ครับ
ล่าสุดครับทางคุณรุ่งทิวาสุดแดนหัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ปทุมธานีรวมไปถึงหัวหน้ากลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์ศูนย์พึ่งได้ โอ เอส ซี ซี คุณวรพัฒน์แสงแก้ว กับทีมอัยการ ไปเยี่ยมน้องแชมป์และไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องแชมป์คุณแม่ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับแม่ก็เฝ้าดูอาการลูกอยู่ที่โรงพยาบาลพอไปถามคนที่เป็นแม่แม่บอกว่าขายผลไม้ตามร้านอาหารก็ตระเวนไปขายเรื่อยๆตามย่านลำลูกกาบ้างจุดอื่นบ้างช่วงที่ผ่านมาปีใหม่นักท่องเที่ยวเยอะลูกค้าเยอะไม่ค่อยสะดวกเลี้ยงลูกชายแล้วแฟนเก่าที่เป็นพ่อเลี้ยงขอน้องแชมป์ไปเลี้ยงดูตัวเองเห็นว่า แฟนเก่าก็คุ้นเคยกับเด็กดีก็เลยให้ไปอยู่ด้วยกันนะครับช่วงปีใหม่ก็ให้ไปช่วยเลี้ยง คนเป็นแม่บอกว่าเมื่อทราบข่าวว่าลูกของตัวเองถูกน้ำร้อนลวกก็เลยมาเยี่ยม จากการสอบถามน้องแชมป์น้องแชมป์บอกแม่ของตัวเองว่าทำน้ำร้อนหกใส่ตัวเองแล้วตัวเองก็มองว่าลูกชายเนี่ยพฤติกรรมเป็นเด็กซนอยู่แล้วกระทั่งคนเป็นแม่เคยถูกกัดที่มือด้วยหนึ่งครั้ง เชื่อว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้เป็นคนทำแต่ลูกบอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนทำเพราะว่ากลัวความผิดนะครับขณะเดียวกันก็จะมีทีมสหวิชาชีพทีมแพทย์นักจิตวิทยานักสังคมไปร่วมกันเยียวยาแล้วก็อยู่ในกระบวนการนะครับสำหรับน้องแชมป์จากการสอบถามคุณหมอหัวหน้าศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลปทุมธานีให้ข้อมูลแบบนี้คุณนัทตอนที่น้องแชมป์มาน้องแชมป์อยู่ในสภาพที่เก็บกดมีภาวะซึมเศร้าบาดแผลต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามอาทิตย์ต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อเพราะน้ำร้อนมันลวกเยอะครับแล้วแผลของน้องแชมป์มีลักษณะเป็นเนื้อตายเป็นก้อนหนาต้องผ่าตัดออกณขณะนี้ผ่านมาสามวันสภาพจิตใจดีกว่าตอนแรกเยอะครับแม้ว่า
ครับ
จะไปพูดคุยกับคนที่เป็นแม่นะครับคนที่เป็นแม่ก็ยืนยันและก็เชื่อว่าลูกตัวเองดื้อน่าจะเป็นคนทำเองฮะ
อืมคือคุณแม่บอกนะฮะว่า เคยถามน้องนะฮะน้องบอกว่าน้องจะบอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนทำเพราะว่าถ้าน้องบอกว่าหนูทำเองเนี่ยจะโดนดุคุณแม่บอกว่าปกติเวลาน้องทำอะไรผิดเนี่ยน้องมักจะโดนดุอาจจะเป็นการฝังใจน้องก็ได้นะฮะและคือนิสัยของน้องเนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็เป็นเด็กซนมากเคยทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยนะครับอันนี้คุณแม่บอกส่วน คนที่เป็นแม่เลี้ยงอีกคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าคุณสุจิตรากาดหารนะครับบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ใน เหตุการณ์ด้วยนะฮะแล้วก็อยู่พร้อมกับลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยน้องทำน้ำร้อนหกใส่ตัวเอง แล้วก็สอบถามถามน้องเป็นอะไรไหมน้องบอกไม่เป็นอะไรฮะก็เลยไม่ได้ว่าอะไรจนวันรุ่งขึ้นเนี่ยสังเกตเห็นว่าที่อวัยวะเพศของน้องเนี่ยมันมีอาการบวมแดงฮะก็เลยพาน้องมาที่โรงพยาบาลยืนยันครับว่าไม่มีใครเอาน้ำร้อนไปสาดใส่น้องแล้วก็ไม่เคยมีใครตีด้วยไม่มีใครทำร้ายน้องส่วนตัวพ่อเลี้ยงนะฮะซึ่งเป็นแฟนของคุณสุจิตาคนปัจจุบันเนี่ย คุณสุจิตาบอกว่าพ่อเลี้ยงที่อาจจะมีการตีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการตีเพราะว่าทำโทษฮะไม่ได้มีการตีเพราะว่า เหตุผลอย่างอื่นนะครับไม่ได้มีความแรงด้วย ขณะที่หัวหน้ากลุ่มงานสังคมสงเคราะห์การแพทย์ศูนย์พึ่งได้คุณวรพักษ์ก็บอกว่าหลังจากรักษาพยาบาลสิ้นสุดลงเนี่ยนะฮะคงจะให้เด็กอยู่กับบ้านพักเด็กและครอบครัวเพื่อความปลอดภัยไปก่อนส่วนในเรื่องของคดีเนี่ยคงต้องไปสอบสวนเด็กอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงตรวจสอบสุขภาพจิตด้วยคือต้องมีทีมผู้เชี่ยวชาญในการสอบปากคำเด็กนะฮะโดยการสอบปากคำในวันนี้นะครับก็จะมีอัยการคุ้มครองสิทธิ์เด็กและเยาวชน ในส่วนของการดำเนินคดีกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องของการ ดูแลสวัสดิการทางสังคมและครอบครัวก็จะมีการทำงานร่วมกันนะฮะคือตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่ตรงกันในฝั่งของเอาผู้ใหญ่แล้วกันนะฮะฝั่งของแม่เลี้ยงฝั่งของคุณแม่ของน้องเองเนี่ยก็บอกว่าน้องทำน้ำร้อนลวกตัวเองหกใส่ตัวเองในขณะที่เด็กเองเด็กยังบอกว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นแม่เลี้ยงทำนะฮะแล้วพอไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งน้องบอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนทำคือเดี๋ยวคงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านการสอบปากคำเด็กเพราะว่าเขาต้องมีหลายทีมนะฮะไปดูทั้งจิตวิทยาด้วยนะฮะดูจากทางกระบวนการยุติธรรมด้วยไปสอบปากคำความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้ยังตัดสินไม่ได้เหมือนกัน
อ่า อืม ครับ ครับ ครับเคราะห์ดีนะครับที่ยังไม่เป็นอันตรายมาก